Get that ass up. Get your hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่บูธ Pioneer Rocket Sound ณงาน Motor Show 2015 แห่งนี้ครับ ปีนี้ก็เช่นเคยนะครับ ทางบูธ Pioneer Rocket Sound เราได้นำนวัตกรรมนะครับ การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน AV Receiver รุ่น AVHX 8750 ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับมาเปิดตัวในงานนี้เช่นเคย
ในส่วนของจอภาพรุ่นใหม่ของเราที่เราทำการเปิดตัวในงานนี้นะครับนอกเหนือจากการรองรับ Smartphone Operation ที่เรียกว่า iOS หรือ Android OS ในโลกแห่งอนาคตที่ถึงแม้วันนี้เมืองไทยอาจจะยังไม่รองรับนะครับ แต่ตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถรองรับเทคโนโลยีดังกล่าวได้ รวมถึงในเรื่องของความสามารถในการเชื่อมต่อ แต่ในปีนี้ที่เรามีการพัฒนาใหม่เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับในตัวจอ 87 เนี่ยนะครับ คงจะมีส่วนในเรื่องของความสามารถในการที่จะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเนี่ยในรูปแบบของ wireless ได้ด้วยนะครับ และไม่ใช่แค่ การเชื่อมต่อและเอาภาพมาแสดงนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมการสั่งงานผ่านหน้าจอได้โดยตรงนะครับ การใช้ฟังก์ชัน Touch Screen เราไม่ต้องคุมผ่านตัวสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ เราสามารถควบคุมผ่านหน้าจอได้ทันที หรืออย่างเราต้องการจะไปดู YouTube นะครับ เราก็ไม่ต้องติดตั้งแอปอะไรเพิ่มเติม เพียงแต่ว่า ในเครื่องจะต้องมีแอปพื้นฐานที่ใช้งานในหมวดของแอป Radio Mode ได้ก่อนนะครับ เราก็สามารถที่จะดูหนังฟังเพลงผ่านหน้าจอเราได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้สายเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอีกต่อไปแล้วนะครับ search ค้นหาได้นะครับ ที่เราต้องการจะดูคลิปวิดีโออะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกดูได้หมด นะครับ ครับหรือใช้งานผ่านแอป Radio Mode ที่ เป็นแอป Radio Live รวม สาระสำคัญที่ผู้ใช้งานจริงๆ อยากใช้ก็คือว่าจะเป็นการ ใช้งานระบบ Navigation นะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือดูรายงานสภาพ อากาศ กิจกรรมต่างๆ ระหว่างเดินทางนะครับ สามารถที่จะใช้ข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้อยู่ในหน้าต่างเพียงหน้าต่างเดียวได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการเอื้อประโยชน์นะครับ เช่นอย่างตอนนี้เราสามารถที่จะใช้งานบนแผนที่ได้นะครับ ในขณะที่เราใช้งานบนแผนที่เราก็สามารถที่จะเลือกการฟังเพลงไปพร้อมๆกับการดูหนังได้ ใช้แผนที่ได้ การรายงานสภาพอากาศนะครับ หรืออย่างค้นหาจุดหมายปลายทางที่เราอยากจะไปนะครับ ผ่านกิจกรรมที่เกิดขึ้นตัวอย่างเช่น ตอนนี้นะครับ มีงานกาชาดหรือบางกอกมอเตอร์โชว์ที่ว่าผมจะต้องการไปดูไปงานกาชาดนะครับ ผมสามารถเซต ให้ระบบแผนที่นำทางไปพร้อมๆกับการฟังเพลงอยู่ในหน้าแอปเดียวกันได้ ครับและนี่ก็คือนวัตกรรมใหม่ ของจอภาพ Pioneer รุ่น AVH X 8750 BT ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภคนะครับ ในโลกของเทคโนโลยีแห่งการเชื่อมต่อแห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการที่เชื่อมต่อแบบมีสายหรือไร้สายนะครับ เชื่อว่าเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมนี้คงสามารถที่จะตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ได้ตามต้องการครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี Pioneer Smart Mirror Pioneer The Revolution of Drive Mirror Agent กระจกมองหลังอัจฉริยะนะครับอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัสเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดตัวเนี้ยจริง ๆ เลย ยังไงไปพบกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Pioneer นะครับในงานนี้ได้เลยครับผม
This product is an industrial first, world first aftermarket compatible product. And after this release, there was a huge excitement and also positive review in our industry.
สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับก็มีนวัตกรรมที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกทั้งรวมทั้งในฝั่งของ After Market และฝั่ง OEM นะครับซึ่งมีนวัตกรรมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่สุดยอดที่สุดแล้ว
ในปีนี้นะครับกับงานมอเตอร์โชว์ 2015 Rocket Sound ได้ร่วมมือกับ Pioneer นะครับ นำเสนอศิลปะ เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งนะครับ และการออกแบบเครื่องเล่นนะครับ ส่งมอบความบันเทิงนะครับ ในเรื่องของ Car Entertainment สู่ผู้ใช้ทุกท่านนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ นวัตกรรมดีๆจาก Pioneer นะครับและไม่ใช่แค่นี้นะครับก็จะขอเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยมาพบกับบูธ Pioneer Rocket Sound ในงานมอเตอร์โชว์ 2015 แห่งนี้ครับ ในงานนี้เนี่ยก็จะมีรถ demo car ดีๆ สวยๆนะครับรวมถึง pretty girl สาวสวยเซ็กซี่มากมายมารอพบทุกท่านอยู่เช่นเคย ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาพบกับบูธเราได้นะครับถึงวันที่ 5 เมษายนนี้ครับผมขอบคุณครับ